ไหว้สาปอสลาเนตรครับไหว้สาปอสลาสงฆ์ครับ
ครับครับครับ
ทั้งสองนี่เป็นพี่น้องกันเนาะ
ครับผม
อ๋อครับ
อยู่วัดตาลุก
ตาลูกครับ
เป็นวัดหรือบ้านครับ
บ้านครับบ้าน
เป็นบ้านเนาะ
ครับ
แล้วถึงวันนี้พ่อเขาถึงสองนี่แปลงกองที่บ้าน
อ๋อแปลงที่บ้านครับ
ปกติพ่อเขาแปลงกองอะไรอย่างพ่อง
ผมได้ตึงปูเจมองเซิงสะบัดใจก็แปลงแปลงทุกอย่าง
แปลงทุกอย่างครับ
ครับ
ทุกอย่าง
ปูจ้าผมก็แปลงก่อนของปูจ้าของ
ที่เปิ้ล ที่เปิ้ล
กองปูจาก็แปลง
ที่เปิ้ล
เนี่ย
อ๋
สั่งโตครับ
ของปูจ้าที่มีลูกตุ๊บเนาะ
อ ครับ
ผมก็แปลง
และก็สุมาเนี่ยป่อการเป็นกองกองแอลนี่นะ
ครับ
ยากก่อ
กองแอลนี่ถ้าอ้วนอยากมันก็บ่อยากได้ถ้าอู้ถึงตามรักนะถ้าผมเด้อมันมันลีลามันปอนักลูกเล่นปอนักมาเมืองกองปูเจ
ครับ ครับ อ๋อกองปูเจนี่จะหนักกว่า
ปูเจนี่นักครับลายมันอย่างมันมันนัก
อ๋อ
เออการแปลงการตั้งในนะ
ครับ
เรารู้ดูแล้วว่ากองตรงนงนี่มันใหญ่แต่
ครับ
เราแปลงตั้งในแปลงอย่างไรเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้ากองปูเจนี่มันจะแปลงอย่างละกองตรงนง
มีเทคนิคหนักกว่า
ถ้าบนผมนะครับถ้าเหมือนผมเด้อ
ครับ สำหรับปเนตนะ
ถ้าสาระผมครับ
อ๋อ
แต่ถ้าสาระสาราที่อื่นผมมาจ้า
ครับ
แต่สาระผมว่าปูเจนี่สุดยอด
อ๋
ยากยาก
อ
มันเสาะหา
ยาก
มันมันเสาะหาเสียงก็ยาก
ครับยาก ซ้อเสียงยากปูเจนะครับ
กกว่าจะจูนได้นะ
ครับครับเดี๋ยวจุดได้
ป่อเข้ามาและกองกองแอลนี่นะ
ครับ
ปัจจุบันป่อแปลงขนาดกี่ขนาดครับ
มันมีหลายขนาดนะฮะ
มันมันแล้วแต่
ครับมันแล้วแต่นะขนาดหน้าแล้วแต่หน้ามัน
หน้ามันครับมีไหมว่าครับ
เอาผมถามป่อก่อน ตอนนี้วันนี้จะมีการแข่งอยู่สองขนาดเนาะเสียงใหญ่และก็เสียงกลาง
เสียงใหญ่ครับเสียงกลางครับ
ผมระหว่างเสียงใหญ่กับเสียงกลางมันแตกต่างกันตรงไหนป่อ
โอ้แต่ครับ
ยกตัวอย่างป่อลุกเตียวได้เลยเนาะ
ครับเสียงใหญ่นี่มันมันจะใหญ่
เสียงมันเหมือนคน
ลูกป่ายมันนี่อู้ไงว่าลูกป่ายนี่มันจะไปแบบ
ใหญ่ครับได้ยินชัด
แบบยาวใหญ่ยาวอ่ะ แบบเสียงกลางกันเสียงกลางนี่มีปุ้ง
ปุ้ง
ครับปุ้งลูกป่าย
แต่มัน
ครับ
ต้องแหงหน่อยอ่ะ
มันน้อยเสียงมันน้อย
มันมัน
อ๋
ครับ
ต่างกันเนาะมันคนอย่างครับ
อครับมันแตกต่างตัวนี้
ครับ
ระดับเสียงก็ตึงแตกต่างกันเนาะ
แต่ว่า ครับเสียงนี่นะกองกลางกับกองใหญ่นะมาฟังแล้วม่วนกันทุกกู้
ครับผม
ม่วนทั้งคู่
ครับกลางก็ม่วนถ้ากลางแต้ๆนะครับ
ครับ
ถ้ากลางมาบางแกนี่มาหน้าสิบสองกึ่งไหใหญ่เป็นเสียงห้ามไปละเสียงก็แค่กระเทยโอ้กระเทยเนาะ
ครับ ครับ
มันไปกวนหมู่กลางละ
อ๋อ
ครับกลางแต้ๆเนี่ยตอนที่ผมเขาเล่นสมัยที่แห่แข่งมาย่อยนะครับเออแข่งงานพระสิงห์เนาะ
ครับ ครับ
แล้วเปิ้นกลางแต่ก็ต้องตุ้งตุ้งตุ้งไปหนดฟังเอาตัวแบบแต้ๆไม่ย่อย
อ๋อ ครับ
กลางแต้ๆครับ
กลางนี่นะ
ไม่ย่อยครับไม่ย่อย
เจ้าตำรับนี่นะ
ครับเจ้าระรับกลางเสียงกลางเปิ้นแต้
อ๋อ ครับ
แล้วประเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่มาประเดี๋ยวนี้เขาแปลงพี่แพงมาเอาใหญ่มาใส่
ครับ
หรือแข่งกับเป็นเสียงกลางห้ามไปอย่างละไปกระเทยครับถ้าอู้ไปกระเทย
อ๋อ กระเทยเนาะ
ครับ
เอาเอาไปตั้งใหญ่ก็
ครับ
น้อยไปเอาไปตั้งน้อยก็ใหญ่ไปเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอู้ถึงว่าอันนี้ลักษณะของเสียงเนาะซึ่งมันจะแตกต่างใหญ่และกลางใหญ่นี่ใหญ่แน่นอน
ครับ ครับ อย่างอย่างตัวเนี้ยครับ
แล้วถ้าเป๋นลักษณะของภายนอก
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างผมตีหรือว่านักละออนที่บ่เคยฮู้มาก่อน จะแยกแยะได้หือว่าอันนี้กลองแอวเสียงใหญ่เนอะอันนี้กลองแอวเสียงกลางป้อตั้งหลังของป้อนี่คืออันไหนเป็นเสียงใหญ่
ที่นี่ครับใหญ่นะครับ
ป้อลุกกำนะครับป้อสุมาเตอะ
ครับครับครับ
อันนี้เสียงใหญ่
นี่เสียงใหญ่ครับ
ใหญ่เพราะว่ามันสูง
ครับมันมันบักเกี่ยวก็สูงก็ต่ำครับ มันใหญ่หน้ามันครับ
อยู่ตีหน้า
ครับ หน้าแต่ก่อนนี่หมอสมัยผมแข่งนี่หน้าสิบสามขึ้นไปนี่จะเป็นเสียงใหญ่ละ
สิบสามนิ้วขึ้นไป
ครับสิบสามตึกสิบสามกึ่งใหญ่ละ แล้วประเดี๋ยวนี้มันสิบสี่ขึ้นเพียงสิบห้าละ
อ๋อ กะ
ครับ
ความเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้ากลองเนี่ยนะ
ครับครับครับสิบห้าสิบห้านิ้ว
นิ้ว ครับ
สิบสี่นิ้ว
ครับถ้าสิบสามเป็นต้นไปนี่
โอ้ ครับผมนี่สิบสามกึ่ง
สิบสามเกิงของป้อแกนี่สิบสามเกิง
ครับ ครับสิบสามกึ่ง
วัดจากนี่จากขอบนี่
ครับ นี่ครับครับวัดศูนย์กลางครับ
ครับ
แบ่งศูนย์กลางครับ
และแกนนี่เหรอ
ค่าแกนี่ก็เท่าเดียวกันครับ ได้มันอยู่ที่ลักษณะของกอง
ครับ
ถ้าสมมติว่าหน้ามันใหญ่ หน้ามันใหญ่ก็ต้องเอาหายาวผมหน่อยก็แล้วแต่สลาแล้วแต่วันนี้เนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็ความยาวก็ต้องยาวผมหน่อยเพราะมันสมดุลกัน
อ๋อและ
ถ้าสมมติว่าเอาหายาวเนาะ
ครับ
ก้นมันสั้นมันก็มางาม
ครับ เดี๋ยว
เนี่ยมันต้องเอาสมดุลกัน
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นห้องไว้อย่างครับปอหน้ากล่องก่อน
อันนี้หน้ากล่องครับ
และและส่วนจากต่อจากหน้ากล่องลงมาถึงต้นนี้แล้วเป็นห้อง
นี่ไหครับ
อันนี้ไห
ไหครับพวกห้องไหมัน
อ๋อนี่ไหเนาะ
ครับแล้วนี่เป็นห้องเล็บจ้าง
เล็บจ้าง
ครับ อันนี้ก้นขัน
ก้นขัน
ลูกหมาก
ลูกหมาก
ครับคนมาเก่าก่อนเปิ้นนับลูกหมาก
อ๋อนี่ลูกหมากหนึ่งลูกหมาก
ครับเปิ้นจะนับลูกหมากอันนี้ผมไปได้ตามลาจาก พ่อน้อยเลิศ
ครับ
บ้านกองมูล
ครับ
เปิ้นจะนับว่าสุขมุขี
อ๋อกะ
สลีจมจื่นตื่นแมงพงสมเสกสร้างม้างสังโคโพธิสัตว์วัดพระเจ้า เข้าสู่นิพพานสุดยอดละเข้าสู่นิพพาน
อ๋อ
และแหมแกนเขาก็นับว่าสุขมุขี ประเดี๋ยวนี้เปิ้นนับแหมยาวเป็นสุขโมมาขีเมื่อคืนผมหูแต่นี่ผมเฮียนตอนลาจากพ่อน้อยเลย
อ๋อ คนน้อยเลิศเปิ่นบอกว่าอันนี้คือ
ครับ ครับครับสุสุ สุขโมเนี่ยสุขมุขี
ครับ
สลีจมจื่น
ครับ
ตื่นเมืองภูมิ
ครับ
สมเสกสร้าง
ครับ
ม้างสังโค
ครับ
โพธิสัตว์
ครับ
วัดพระเจ้า
พระเจ้า
เข้าสู่นิพพาน
เข้าสู่นิพพาน
ครับแปดลูก
แปดลูก
ข้าถ้าเอานับไปมันก็นับไปตามลูกมัน
เริ่มต้นแห่งใหม่
ครับเริ่มต้นใหม่
อ๋ออันนี้เป็นจะชื่อ
ลาผมถามป้าน้อยเลิศเปิ้นก็ถือเป็นผู้ครูผมคนหนึ่ง
ครับ
ถามว่าป้าน้อยและที่บดีที่ทุกคืออย่างเปิ้นว่าม้างสังโค
เพราะ
บดีเปิ้นว่าบดี ฟังชื่อว่าม้างม้างสังโคบดีหมู่นั่นดีหมด
อ๋อ อ๋อ ครับ
สุขาโมขีก็ดี
ครับ
สลีจมจื่นก็ดีเนี่ย
อ๋อ
เปิ้นว่าเปิ้นนับผมบอกผมนะผมก็เฮียนจากเปิ้นมาก็จำมาท่อมดีนะ
ครับ ครับ
ได้อยู่โอ้ เมื่อนักแกเนี่ยถ้าผมแปลงกองนี่ผมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สาวเจ็ด
ครับเริ่มแปลงกองละ
ครับ
แต่ชอบนี่สมัยเป็นละออนวัด
อ๋อ
เป็นขยม
ครับ
ชอบกองชอบอย่างชอบทุกอย่างปูเจมองเซิงชอบมดชิงบ่อมชิงแบมชอบมดเนี่ยของชิงมองเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วช่วงหลังมาก็พูดง่ายว่ามันเป็นคนที่ว่าเขาสนใจเนาะ
ครับ
เขาชอบอ่ะเขาก็มาฝึกนี่เปิ่นมาพอเปิ่นอย่างผมไปพอป้าน้อยเลิศท่องเนาะป้าน้อยเลิศเปิ่นแปลงไม่ย่อยว่าป้าหนานล้อมเปิ่นก็แปลงเขาก็ไปเอวไปอย่างไปปะเปิ่นเขานั่งพอเปิ่น
อืม อ๋อ
พอเปิ่นเนี่ยแต่เปิ่นสอนเปิ่นมาสอน
ครับ
เปิ่นจะมาสอนเปิ่นก็เข้าไปพอเปิ่นเปิ่นก็ว่าพอเอาเถอะ
พอคนเดียวนี่เนาะ
ครับพอคนเดียวแล้วเขาก็มาศึกษาเอาอย่างครับมาศึกษาเอาอย่างเงี้ยเขาก็พัฒนาเอาเขาไปเรื่อยๆเอาจนมันจับจุดได้อย่างเพื่อแปลงอย่างอี้อ่ะ
เออกะ อ๋อ ครับ ครับ
ยิ่งถ้าเปิ่นเอามาหุ้มมาซ่อมที่เขาไอ้หน่อยเขาเปิ้นหนังเปิ้นนี่เปิ้นเอามาหุ้มเขากองแกนี่ของเปิ้นดังเขาพูดว่าเปิ้นดังละเปิ้นมาซ่อมเขาก็ลากคอทางในเปิ้น
อ๋อ
เนี่ยเอามาพอทางในคือว่ามันเป็นความนี่ของเขาอะความจำของเขาเนี่ย
ครับ ความจำ
เออมันศึกษา
ครับ
เนี่ยเราก็พัฒนาเอาเนี่ยเขาแสวงหามันเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยมันว่ามันมันพรสวรรค์เขามีแต่เขาต้องหาพรแสวงตัวเองอ่ะเขามีก็พรสวรรค์คือจบ
ครับ ครับ
เขาแสวงหานะครับมันเป็นอีก
อืม
ศาลาทุกคนอย่าเป็นอีหมด
ครับ
ไปพอเปิ่นเปิ่นจะตึงอย่าไปสอนนัก
ครับ
แต่พออันนี้ตีเนอะให้มันตีเนอะยาวตีเนอะอันนี้ตีเนอะเปิ่นจะมาใครอู้นัก
เปิ้นบ่ค่อยบอกกัน
ครับเขาถามเปิ่นละเปิ่นก็ว่าก่อนพ่อไปพอเปิ่นเปิ่นก็ยะเปิ่นก็บอกเขาเนี่ยเนี่ยการจิกจากองอย่างไรแม่เปิ่นก็สอนเนี่ย
อ๋อ
แล้วมัน
พอคน
อ๋อ
ก็มีขนาดนั้นมันก็บ่มีขนาดว่าต้องเอาเก้าอี้มันจะดังเหมือนกันหมดนะครับ
เฒ่าเปิ้นเนี่ย เนี่ย
ครับ
ลาอู้ถึงไม่สะออนวัยรุ่นมาเดี๋ยวนี้เขาจิกจามาจ้างละจากเมือง
อืม
เขาเล่นจากาวละ
ใจกาว
ครับใช้จากาวเนี่ยมันเป็นนี่
อืม
เราหงเขานี่หงจะใจจาเมืองอยู่
ครับ
ใจกิ๊กอ๋อขี้เต่า
ขี้เต้านึ่งแล้วก็
ครับขี้เต่าแล้วก็ข้าวข้าวเหนียวครับ
เขาเขานึ่ง
ข้าวนึ่งนะครับ
อ๋อสองอย่าง
ข้าวนึ่งแต่ก่อนนี่เป็นขนมเส้น
เดี๋ยวนี้ขนมเส้นแล้วเนาะ
ขนมเส้นนี่เมาแล้วครับ
เบาแล้วเนาะ
เพราะขนมเส้นมาเดียวนี่มันมียาง
อ๋อมันบะหมี่ยาง
แต่ก่อนนี่ขนมเส้นเปิ้นมาหรอ
ครับ
เปิ้นมาอย่างเข้ามาเขาเข้านึ่งเขาก่อนนะเนาะ
อ่า อ๋อ
แล้วเปิ้นมาบีบเนาะแล้วมันพอมากั้นจานนี่มันจะเหนียว
ครับ
แล้วประเดี๋ยวนี้มาแป้งมาทำทำแล้วก็บีบลวดเนี่ยมันมียางครับผมใจเขานึ่งอย่างเดียว
อืม ครับ
ครับมันอยู่ที่นิคที่การเขากิ๊กจาบน
ต้องดูตีหน้างานกันเนาะ
ครับถ้าเราอยู่ที่ที่นี้เขากิ๊กจาเขาผสมจา
ว่ามันเฮือมันเหนียวได้เนาะ ครับ
กันอย่างอาจารย์นี่ว่านะกะอาจารย์กล้อง
ครับ
กล้องฟ้าเนาะ
ครับกองฟ้า
ก็ถามว่าเอ้ผมไปหันศาลาที่อื่นเปิ้นแปลงจาเนี่ยมันยังออกสีเทา
ครับ
แล้วที่ของศาลาเนี่ยมันเป็นสีดำมันมีที่ยิงครับเนี่ยเพราะผมใจทานตัวเอามาต่ำเขาฟุบฟุบฟุบเอาถ่านผสมกับขี้เต่า
อ๋อ อ๋อครับ
เอากิ๊กออกมาอย่างออกดำเนี่ยมันเป็นนี่ครับ
อืม ครับ
อย่างพวกผู้ชายเขาเนี่ยผมก่อน ครูชายนะครับครูชายมาต่อนะพ่อครูชายมาต่อมาต่อนะ
ครับปอครูชาย ครับ
อันนั้นก่อนก็เนี่ยศึกษาด้วยกันเนี่ย ครูชายนะ
อืม ครับ
ก่อนนี้เล่นด้วยกันหรอก
เล่นตัวกัน
ครับมาเดี๋ยวนี้มันก็อู้ง่ายเปิ้นมีลูกศิษย์ลูกหาก็ไปของเปิ้นอ่ะเนาะเปิ้นก็แยกกันไปอ่ะ
ครับ
ผมก็มีอ่ะเนี่ยมีงาน
อันนี้เป็นทีมงานของปอมหมดเลย
มีแม่นหมดครับทีมงานหมดครับ
ที่แปลงกองตัวกัน
ครับครับอันนี้ก็ออนแน่ครับออนนาฏศิลป์
ครับนาฏศิลป์สวัสดีครับผม
เนี่ยมาเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ แล้วก็มารู้จักไอ้การมาศึกษาเรื่องกองเกิงไอ้ฮะ
ครับ
เนี่ยผมมารู้จักเฮียเฮีย
โอ้ดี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 
เฮียโดยลุงเนตร
ป้อผมถามอย่างปกติคนสมมตินะตีป่อตั้งสลาเก้าเนี่ยมันมีสูตรการแปลงกองก็สมมติเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าหน้าสิบสามอีหนา
ครับ
และความยาวของไห มาจนนี่จะต้องเป็นตะไดเอี้ย
อันนี้อันนี้น่าสิบสามกึ่งเนาะ
สิบสามเกิง
ครับสิบสามกึ่งมันไหนี่มันจะอยู่ประมาณสามสิบสองนิ้ว
ครับ สามสิบสองนิ้วเป๊ะเลย
ครับ ครับสามสิบสองหรือสามสิบสามแล้วแต่ มันอยู่ที่ไม้เหมือนกัน
อ๋ออยู่ที่ไม้เหมือนกัน
ครับสมมติว่าถ้ามันใหญ่หน้าสิบสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ไหมันก็ตกประมาณว่าสามสิบห้าใส่มาหกนิ้ว
อ๋อครับ
ครับ พอมันแล้วก็ก้นมันก็ต้องยาวมันตกอยู่สองเมตรปลาย
ถ้ารวมถึงก้น
ครับเนี่ยถึงก้นถึงอย่างมดนะครับยาวสองเมตรปลายครับอันเนี้ยมันจะสมดุลกันมันจะงามครับ
สองเมตรปลาย แต่บะมีสูตรตายตัวนะป้อเนาะ
มันมีครับ
อยู่ที่ไม้เหมือนกัน
มาอยู่ไหมครับ
อยู่ที่ป้อกึดสร้างสรรค์แห่งกรรม
ครับ
และเอวความบางของเอวเหรอ
แอวนะครับ แอวนี่มันก็อยู่ที่ มันรู้อย่างละ
ฮะ
มันรู้อย่างมันอยู่ที่ศาลาบางคนอ่ะบางคนบางคนมัน
สลานะกึ่งนะ
ครับบางคนมันก็ชอบบางคนก็ชอบแอวใหญ่
เวลากึ่งนะ อ๋อ
เพราะอย่างหัวมันโผล่มันแบบโผล่ครับมันต้องก่อนมันต้องจีเวลา
กลัวมันโพ่ครับ
เนาะ
ครับ
มันไม่ได้ใจเครื่อง
อ๋อ
มันต้องตั้งกลางมันแน่ๆต้องนี่ดีๆ
ครับ
อยู่จังหวะที่นี่นะครับสว่านนี่นะก็ไม่ใช่ว่าอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้นะ
ครับ
เนาะเนี่ยไปเลยก็ไม่ได้นะแล้วนี่ผมนี่คือว่าพ่อผมนี่เป็นศาลา เปิ้นศาลาเปิ้นเปิ้นเปิ้นเป็นศาลาเนาะแปลงบ้านแปลงอย่างเงี้ยเปิ้นสอนผมจีสว่าน
อ๋อ ครับ
ยืนจีนะเปิ้นมาเนี่ยเปิ้นว่าเขาย่อหน่อย
ย่อหน่อย
ย่อหน่อยแล้วก็จีกำดีๆจีตั้งดีๆครับชาวบ้านนะจีเวลาพ่อจะสอน
อ๋อ ครับ เป็นสลาไม้แล้วก็เปิ้นมาสอนเทคนิคหรือเปล่า
ครับพ่อพ่อพ่อเป็นช่างไม้ช่างปูนเนี่ยหมดก่อน
ครับ
ถ้ามีเดียวก็พ่อเก้าสิบปลายบ่ละแม่ร้อยละ
แล้วเปิ้นได้ถ่ายทอดให้ปอเนต
ครับถ่ายทอดให้ผม
คือสูตรแล้วการแปลงจากหน้ากล่องสิบสามเกิงมานี่ก็มาถึงตอนนี้ก็ประมาณสามสิบสองครับ
สามสิบสองครับ สามสองสามสามเนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วแล้วช่วงของแอลนี่ก็บอกว่ากันเนาะ
อันนี้ผมว่าการอยู่ที่เขาชอบเขายาวยาวเท่าใดอืม
แล้วก็ช่วงของลูกหมากที่เหรอ
ครับลูกแมงนี่เขาจะเอากี่ลูกเนี่ย
เป็นลูกยูมกำ
เออถ้าลูกทีมันก็มีกันมันก็ทีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะพัฒนามา
ลูกทีนี่เป็นสมัครใจกี่หรือใจกู้
มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ส่วนมันครับมันได้ส่วนของมันครับ
แล้วแต่ส่วนกัน
ถ้าเขาก็นับแต่ผมผูกสูตรผมนี่ผมจะนับสโลกลูกหมากอย่างที่ผมสโลกผู้พอแก
อ๋อนะครับ
น่ะสโลกลูกหมากนะผมจะต้องลงตรงตัวเจ้าดีถ้าดีผมเบา
ครับ ครับ
เนี่ย
อืมแล้วมาดูป่ออันนี้เอาคร่าวๆกันเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้หน้ากอง
หน้ากอง
อันนี้ลายกอง
ลายกองครับ
อันนี้อย่าง
นี่หูหิง
หูหินหูนิ่ง
หูหิงกอง
นี่ครับที่เป็นคัด
หูหิงกอง
ครับ
ที่เกาะนะครับ
อ๋อ
บางที่บางที่ลองไปดูนะครับมันไม่ใช่มีหนังครับเป็นเจือก
ครับ อ๋อเป็นเชือกเนาะ
หูหิ่ง
แต่ผมนี่เป็นหนัง
หูหิง
ครับหูหิงกอง
อันนี้หน้ากอง
ครับ
หูหิง
หูหิง
ครับผม
แล้วอันนี้ต่อลงมา
ไห
อันนี้ไห
ครับ หาย
อันนี้เชือกอ่ะ
อันนี้เจือกมันเนาะเมื่อก่อนใช้หนังเนาะ
ครับ หนังครับก่อนก่อนโบราณนั่นเป็นหนังครับ
หนังควายเนาะ แล้วก็นี่มา
เล็บย่าง
เล็บจ้าง
เล็บจ้าง
ครับ
อันนี้
โกนขัน
ก้นขัน
ก้นขันเออมันเหมือนก้นขันเนาะ
ครับครับ
อันนี้ตอก
และ
แอวอีเด้อ
นี่เอวมัน
เอว
อ๋อแอว
ต่อมันเนาะ
ครับ
แอวกล่อง
เอวกอง
เอวกองครับ
และนี่ลูกหมากที่ปอวะ
ลูกหมากลูกหมาก
ตามสูตรของป้อ
ตามสูตรครับ
ตั้งแต่นี่มาจนนี่ไปห้องว่าก้นกล่องหมดมันก่อน
ก้น
ก้นมี
ครับก้นนะพี่ครับ
ก้นอยู่ตั้นนี่เลยเนาะ
ครับครับก้นมันขึ้นมา
อันอ๋อก้น
ก้นนี่เปิดกับถ้าอู้ว่าก้นกับแม่นมันต้องนี่นี่ลงตะก้นละ
ครับ
เนาะ
ครับ
ต้องเอาก้นมันเอาบอกให้ก้นมันสวดมันอย่างคือมันเสมอ
อ๋อ
เทคนิคมันมีครับการแปลงลูกหมากเนี่ยอย่างคือมันเต้าเดียวกันนี่ไงอ่ะ
ครับก็มีเทคนิคของมันอยู่
มีครับ บางคนกับแปลงลูกหมากตั้งจำจำไปหมดเรื่องละ
อ๋อ
แต่ผมมีห้าอย่าง
ของปอมีห้าอย่าง
เนาะ
ซึ่งบอกบอกไผ่เนาะ
เอาบอกครับบอกก็ได้ครับเป็นอย่าง
ว่า
เขาต้องเจียกจากตรงนี้จากตรงนี้
ครับครับ
เออเอาพอลูกหมากนี้ถ้ามันสูงเขาก็หมายไว้เขาเต็กให้มันลงเต้าตัวนี้เต้าเจียกนี่
อ๋อ
ปึ๊บเลย
ปึ๊บเลย
ครับ เนี่ยลูกหมากเนี่ยลงไปดูครับบางบางตีแกนน้อยแกนใหญ่มาเต้ากันแล้วก็สูงต่ำๆนี่ที่นี้ครับเนี่ยบอกเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเทคนิคจันคู
ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องว่าเทคนิคจันคูเนาะ
ครับเนี่ย
มันห้องมันเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
บางแต่ว่านั้นสัดส่วนนี่ก็ห้องเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
ห้องเหมือนกันครับ
ครับ
ห้องเหมือนกันแน่นอนอ๋อ
ตามใจตึ๊ก
โอ้ป่อแล้วตั้งโอ้ถึงก้นกล่องนี่เป็นคือมีขนาดเต้าน้อยกว่าหน้ากล่อง
มันต้องใหญ่ครับ
ฮะ
ต้องใหญ่ครับ
ต้องใหญ่กว่าเนาะ
ครับใหญ่ครับ
แล้วมันมีขนาดใหญ่ก่อน
สมมติว่าสมมติว่าหน้ามันอยู่หน้าสิบสี่เนาะ
ครับ
ก้นมันต้องประมาณสิบหกว่ะ
สิบหกต้องใหญ่กว่า
สิบ สิบหกสิบเจ็ดไว้อะ
จะงาม
ถ้าใหญ่กว่านั้นไปก็มันงามละมันบานไป
ครับ
มันต้องเอาหมอกพรเบียใหญ่กันประมาณสักสองนิ้วอะ
ครับ สองนิ้วนะใหญ่ไปนะ
ครับ ครับ ถ้าไม่จำกัดนี่มันว่ากัน
ครับ
ไม่จำกัดมันว่ากันเตี้ยกับหน้ากับก้นเต้าเดียวอะ
อ๋อ
เราดูแล้วมันก็เป็นกองละเราดูแล้วมันไม่ค่อยงามนี่ไปได้ก้นมันน้อยไปหน่อยอ่ะ
ครับ ครับ
นี่ไปได้มันอยู่ที่ไม้ครับ
อยู่ที่ไม้
ครับถ้าไม้มันใหญ่นี่โอเคเต็มที่เอาตั้งได้ก็ได้อ่ะ
อ๋ออันนี้คือเสียงกองแอลเสียงใหญ่
ครับ
ถ้าเสียงเสียงกลางตั้งหลังนั่นก็สูตรใจเดียวกับป้อเลยแต่ย่อส่วนลงไป
ครับ ย่อส่วน
นี่เสียงกลางนี่ใจหน้ามันตะไดขึ้น
เสียงกลางนี่สมังตะกอนนี่ผมขอเล่นหน้าสิบสองครับ
สิบสองขึ้น
สิบสองขึ้นถึงตึกสิบสองเกินนั่น
ถึงสิบสองเกิงสิบสองสิบสองเกิง
ครับสิบสามไปก็มาได้ละ
มาได้แล้วเนาะ
สิบสามก็เป็นเสียงห้ามไปละอ่ะเขาเล่นผมเขาเล่นตะกอนนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ แล้วประเดี๋ยวนี้มันก็ว่าสิบสองสิบสามสิบสองกึ่งสิบสามเนี่ย แล้วเป็นเสียงกลางแล้วมันไม่ใช่ครับ
อย่างถ้าผมยังนักศึกษาหรือละอ่อนรุ่นใหม่จะต้องฟังเสียงเอา
ครับ ครับ
เนาะ
นาฏศิลป์เนี่ยมาผมนะ
อ๋อ
เพราะผม
หูครับเสียงมัน
ถึงหูเนาะ
เพราะผมเพชรราชภัฏปี ปีสองพันห้าร้อย โหแต่ได้ละแต่สะอันนั้นก็ห้าสองครับ
ครับ
สองห้าร้อยห้าสอง ผมได้การประดิษฐ์กองลุงเนี่ย
อ๋อ
ภูมิปัญญาครับ
ภูมิปัญญา
แดงไว้แล้ว
สาขาภูมิปัญญาครับภูมิปัญญา
ภูภูมิปัญญา
แดงไว้แล้วเสียงใหญ่ก่อนเบา
แล้วแต่เพื่อนไง
เอาล่ะตอนนี้ปอจะเริ่มปั๊บแล้วบอ
ครับก็ได้เริ่มปั๊บ
เอาละ อ่าโอเคผมรบกวนปอตะอี้ก่อนเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณปอเนตร
ครับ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 
ขอบคุณประสงค์นักๆเลยนะครับวันนี้ได้ถามถามปอเนตรนักน้อยเนอะ
เป็นยังครับ
เดี๋ยวสักวันผมจะแอวบ้านเนอะ
ครับ
จะไปแอวหาป้อเขาที่บ้านเนอะ
ครับครับ
เอาละครับขอบคุณปอเนตรขอบคุณประสงค์กันนะครับผม
ครับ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 
หางจานป้อมหัวมันลงไปอะครับ
ครับ